แต่ว่าทั้ง700กว่ารายชื่อเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะข้อความไหนที่หมิ่น หรือข้อความไหนไม่หมิ่นก็จะมีการคัดกรองอีกชั้นหนึ่ง ก็หมอของขวัญนำเอกสารแล้วก็พยานหลักฐานมาพบผมที่สำนักงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ปรึกษาข้อกฎหมาย ว่าเนื่องจากมันมี ผู้ที่เข้ามาต่อว่าตำหนิใส่ร้ายใส่ความนะครับ
ครับ
ในเชิงลักษณะทั้งดูหมิ่นแล้วก็หมิ่นประมาท
ครับ
นะครับบน โลกออนไลน์ครับทั้ง Facebook ทั้ง Instagram ทั้งอะไรของคุณหมอนั่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้พิจารณาว่า ข้อความไหนที่มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทบ้าง ซึ่งคุณหมอก็ได้คุยกับผมในเมื่อวานก็พบว่ามีหลายข้อความหลายบุคคล
ครับ
รวมทั้งสื่อสำนักข่าวบางช่อง แล้วก็บางเพจ มีการโพสต์และการนำเสนอข้อความมีการแชร์ต่อไป
ครับ
อันเป็นข้อความลักษณะหมิ่นประมาทนะครับ
ครับ
ก็เห็นว่าหลายข้อความหลายประโยคเป็นข้อความหมิ่นประมาท
ครับผม
คือตอนนี้ยังปรึกษากันอยู่นะครับเพราะว่า
อ๋อ
ข้อความที่มันหมิ่นประมาทมันมีคนหมิ่นเยอะมาก
ครับ
แต่เท่าที่คุยกันเบื้องต้นนี่น่าจะฟ้องบางส่วนโดยเฉพาะ สื่อหลักหรือ บุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญ ส่วนคนอื่นๆที่ไม่ใช่แบบ
ครับ
สำคัญมากอย่างชาวบ้านทั่วๆไปอาจจะ
ครับ
แจ้งความร้องทุกข์ ให้พนักงานสอบสวนหรือปอท.ดำเนินคดีผ่านตำรวจนะครับ อาจจะล่าช้านิดนึงแต่ว่า ก็ต้องแบ่งไปให้พนักงานสอบสวนเขาดำเนินคดีไปในส่วนที่ คิดว่ากลุ่มที่ล่าช้าอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆ แต่กลุ่มที่เร่งด่วนคุณหมอเขาจะคัดแยกมาต่างหากครับ
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นพวกประเภทว่า
อืม
สื่อหลักหรือคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการนำเสนอข้อเท็จจริงที่บิดเบือนหรือว่าใส่ความนะครับ คือดูคร่าวๆแล้วนะครับเพียงแต่ว่าทางคุณหมอเองยังไม่ได้ให้บอกว่าเป็นสื่อไหนครับ
อ๋อ
ทางคุณหมอยังไม่ให้ทนายเปิดเผยนะครับ
ก็คือมี
ก็ใช่ครับเป็นคุณอัจฉริยะครับ
หนึ่งคะแนน อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่ทนายอัจฉริยะไม่ใช่ทนายความครับ
อ๋อครับผม อ๋อคุณอัจฉริยะไม่ใช่ทนายความแต่ว่าอันนี้คือที่เขาที่หมอของขวัญเขียนในเพจในเฟซก็คือเขียนว่าใช้คำว่าหนึ่งคะแนนอาจจะเป็นการสำนวนแบบ
ครับผม
อาจจะมีการ
เป็นสำนวน ว่าเป็นทนายที่อยากทำตัวเหมือนทนายใช้คำนี้นะครับ
ถ้าเป็นสำนวนเปรียบเทียบ อ๋อ ครับผม
ครับ
แล้วก็
เป็นการ เปรียบเทียบ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แต่ว่าทั้ง700กว่ารายชื่อเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะ ทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
จำนวนคนที่เข้ามาคอมเมนต์เฉยแต่ว่า ข้อความไหนที่หมิ่น หรือข้อความไหนไม่หมิ่นก็จะมีการคัดกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ครับผม
มีการคัดกรองอีกชั้นหนึ่งรวมทั้ง ข้อความที่มันหมิ่นแต่ลักษณะเป็นอวตารหรือเป็นการใช้
ครับ
Facebook ปลอมชื่อก็จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่ปอทให้ปอทหา IP address ต่อไปครับ ในชั้นนี้ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องค่าเสียหายครับเพราะว่าทางคุณหมอต้องไปคำนวณเรื่อง
อ๋อ
การเนี่ย คุณหมอจะฟ้องในนามของคลินิก บางกรณีจะฟ้องในนามส่วนตัว
อ๋อ
ต้องไปดูก่อนว่ามีการพาดพิงกล่าวให้ร้ายในฐานะของส่วนตัวคุณหมอ
ครับ
หรือทำให้คลินิกเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลักษณะของคลินิกเสียหายก็จะเรียกค่าใช้จ่ายเรียกค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนค่อนข้างจะมากกว่าในนามส่วนตัวครับเพราะว่าคลินิกเป็นสถานประกอบธุรกิจนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋
เสียหายต่อเชิงธุรกิจเขาอาจจะฟ้องร้องเยอะหน่อยประมาณนี้
อ
ไม่นานครับไม่นานเมื่อวานคุณหมอติดต่อมาก็
อ๋อ
เลยบอก เข้ามาคุยกันก่อนครับเพราะว่าปกติก็ไม่รู้จักคุณหมอมาก่อนนะครับ
อ่า
ไม่รู้จักเคยเห็นแต่เขาโพสต์อะไรนะ ผ่าน YouTube ผ่านอะไรแล้วแต่ผมก็ไม่ได้รู้จักว่าคุณหมอเขามีบทบาทอะไร
ผ่านยูทูบ อ่าอ่า
ครับ ประมาณนี้แหละครับเพิ่งจะทราบตอนหลังๆนั่นแหละก่อนหน้านั้นไม่รู้ว่าคุณหมอเขามีประเด็นอะไรชื่อเสียงอะไรมาก่อนแต่ว่าเมื่อคุณหมอติดต่อมาก็ทำการบ้านหาข้อมูลหน่อยแค่นั้นเองจริงๆคดีนี้มันไม่ใช่คดีซับซ้อนนะครับ
อืม อ่า ครับครับ
มันเป็นคดีธรรมดาเป็นคดีหมิ่นประมาทธรรมดามันไม่ได้ซับซ้อน
อยู่จังหวัด
มันไม่ได้เป็นเรื่องถึงแบบว่าต้อง อาศัยชื่อเสียงของทนายหรืออาศัยชื่อเสียงของคุณหมอ เมื่อคุณหมอเข้ามาปรึกษาแล้วตรวจสอบพยานฐานแล้วเห็นว่าพยานฐานมันพอฟ้อง
อ่า
มันเป็นการกระทำความผิดจริงมันไม่ได้ซับซ้อนหรือยุ่งยาก
ครับ
ก็ ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากครับเป็นทนายความก็รับทำงานตามปกติครับ ไม่ยากครับขึ้นอยู่กับพยานฐาน ถ้าพยานฐานอย่างเช่นด่าเขาใส่ร้ายข้อป้ายสีเขาผ่าน
อืม
Facebook ผ่าน Instagram ที่เป็นข้อความเนี้ยมันก็ชัดเจนตรงตัวอยู่แล้ว พยานฐานอย่างนี้ศาลอ่านศาลก็รู้ว่ามันหมิ่นประมาทอย่างนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับ
ครับผม ครับ
ถ้ามันไปยากก็ไปยากเรื่องอย่างอื่น
อืม
สังคมอาจจะกดดันสังคมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฟ้องแบบนี้เหมือนรัฐบาลฟ้องปิดปากเลยเหรออะไรมันก็ไม่ใช่ครับมันก็แล้วแต่
อ่า อืม
มุมมองแต่ทางกฎหมายแล้วมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน คดีหมิ่นประมาทเป็นคดียอมความได้นะครับ ถ้าคุณหมอรู้สึกว่าโอเคนะคุณสำนึกผิดนะ
ครับผม
คุณมาขอโทษสมมตินะ แล้วก็ให้ขอโทษแบบเป็นทางการติดประกาศผ่าน Facebook อะไรเงี้ยแล้วแต่คุณหมอเขาอาจจะยอมความก็ได้
ครับ
หรือเขาไม่ยอมความก็ได้หรืออาจจะยอมขอไปเจรจาในศาลก็ได้เพราะว่าการยอมความในคดีอาญามันยอมความได้ตลอดเวลาจนกว่า
ครับ อืม ครับ
คดีจะถึงที่สุดอยู่แล้วครับสำหรับความผิดฐานหมิ่นประมาท